ก่อนอื่นเราก็ต้องมาซื้อตั๋วนะคะ ก็จะขึ้น MRT นะคะ เป็นตั๋ว EZ-Link นะคะ โดยเราไปต่อคิวซื้อตรงนู้นนะคะ ราคานะคะ ราคาของตั๋ว นะคะ ตั๋วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ย ก็คือทั้งหมด 12 เหรียญนะคะ เป็นค่าตั๋ว 5 เหรียญ แล้วมีเงินอยู่ 7 เหรียญนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเติมเงินเพิ่มกันนะคะ ตรงนู้นนะคะ ก็คือประมาณ 10 เหรียญค่ะ
ต่อไปจะเป็นการเติมเงินใส่ไปในบัตร EZ-Link นะคะ นี่บัตรอยู่ในมือเราแล้วเราไปซื้อต่อแถวซื้อมาแล้ว ในบัตรก็จะมีเงินอยู่เท่าไหร่คะ
มีอยู่ 7 เหรียญค่ะ
มีอยู่ 7 เหรียญเราจะเติมเข้าไปอีก 10 นะคะ มาดูวิธีการกันก็
เริ่มจากวางบัตรนี้นะคะ ไปตรงนี้ เอาให้ออกก่อน <laughs> โอเค ท่าทางจะไม่ได้ละ อย่าลองใบใหม่ <laughs> นะคะหลังจากนั้นเราก็กด มีบอกอยู่ว่ามี 7 เหรียญ แล้วก็ add value เข้าไปนะคะ ด้วย cash ก็คือเงินสดนะคะ นี่ก็จะเป็นเหรียญ เงินแบงค์10 เหรียญนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่ามีมูลค่า 10 เหรียญแล้วนะ โอเค ค่ะ โดยระหว่างนี้ก็คือ ก็อย่าเพิ่งเอาการ์ดออกนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วมี 17 เหรียญนะคะ เราก็รับได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นสีเขียว เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆเท่านี้เอง โอเค